ซุปตาฝาแฝดเปิดหกแฝดซุปตาคนดัง ปังแบบแพ็คคู่ เรียกได้ว่าดาราที่เป็นฝาแฝดในวงการบันเทิงนั้น มีมากมายหลายคู่ซะเหลือเกิน แถมยังพากันดังทั้งพี่ทั้งน้องอีกด้วย จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก ท็อปและไทย เริ่มกันที่ฝาแฝดใจบุญอย่างท็อปบินบรรลือฤทธิ์และไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้คนมามากมาย ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทั้งสองคนก็ได้ฝากผลงานในวงการบันเทิงไว้มากมาย ทั้งละคร ภาพยนตร์ ถ่ายแบบ และยังมีดีกรีเป็นถึงผู้กำกับอีกด้วย นอกจากนี้ทั้งคู่ก็มักจะไปเป็นจิตอาสาคอยช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน และยังเป็นแฝดที่เหมือนกันทั้งรูปร่างหน้าตาและลักษณะนิสัยอีกด้วย อันดับที่ ห้า ฟันนี่ฟันเดน แฝดจิตอาสาอีกคู่กับคู่แฝดฟันนี่ฟันเดน ฝาแฝดสองพี่น้องจากตระกูลจันยาธนากร โดยพวกเขาเคยโด่งดังจากการเป็นนักร้องคู่หูดูโอมาก่อน ต่อมาหลายคนคงคุ้นภาพกับการเป็นนักแสดงมากกว่าการเป็นนักร้อง แต่ที่คุ้นตาที่สุดก็เห็นจะเป็นภาพที่คู่แฝดเล็กใหญ่ อุทิศตนเพื่อสังคม ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ปักหลักช่วยสถานการณ์น้ำท่วมอยู่นั่นเอง อันดับที่ สี่ เนยแจม ฝาแฝดคนสวยอดีตนักร้องคู่หูดูโอแห่งวงเนโกจัมที่มีเพลงดังอย่างมากมาย โดยหลังจากหมดสัญญากับค่ายไป ปัจจุบันความแซ่บของสองสาวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สลัดภาพจากสาวสุดคิ้วมาเป็นสาวสุดแซ่บแบบเล็กพริกขี้หนู เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจหนุ่มๆค่อนประเทศเลยก็ว่าได้ อันดับที่ สาม เดียนาแม็กซิม หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ว่านางเอกสาวเดียนาฟลีโปมีฝาแฝดแถมเป็นน้องชายอีกด้วย ชื่อว่าหนุ่มแม็กซิมฟลีโป โดยทั้งคู่นั้นคลอดห่างกันเพียงแค่ สอง นาที และยังเป็นแฝดลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส บอกเลยว่าถึงหน้าตาจะคล้ายกัน แต่ทั้งคู่นั้นมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะสาวเดียนาเป็นสาวหวานใสๆ ส่วนทางด้านน้องชายมาทางหนุ่มหล่อคมเข้มแฝงด้วยความเท่นั่นเอง อันดับที่ สอง มิลลี่นิกกี้ สองสาวฝาแฝดที่สวยแพ็คคู่ และยังมีดีกรีเป็นถึงทายาทนางแบบชื่อดังของไทย อย่างรุ่งนภากิติวัฒน์สำหรับสาวมิลลี่และสาวนิกกี้ ฝาแฝดลูกครึ่งไทยเยอรมัน จากเน็ตไอดอลสู่นักแสดง โดยในวัยเด็กของทั้งคู่นั้นได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน จนเริ่มมีคนในวงการสนใจติดต่อให้เล่นมิวสิกวิดีโอ ถ่ายนิตยสาร และรวมไปถึงผลงานด้านการแสดงละคร ซึ่งสองสาวก็ได้มีผลงานละคร โดยรับบทเป็นแฝดกันในละครมาแล้ว ปัจจุบันเธอทั้งคู่ก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงทั้งการแสดงและการถ่ายแบบให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ อันดับที่ หนึ่ง เพชรและพลอย ฝาแฝดขวัญใจเด็กแนวสำหรับสาวเพชรและสาวพลอย ที่สมัยวัยรุ่นบอกเลยว่าสองพี่น้องคู่นี้เป็นเจ้าแม่แห่งวงการนิตยสารเลยก็ว่าได้ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคุณแม่ลูกดกไปแล้ว นอกจากทั้งคู่จะเป็นฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันแล้ว ชีวิตยังมีความเหมือนในเรื่องของการแต่งงาน มีครอบครัว มีลูกที่มีในเวลาไล่เลี่ยกัน และถึงแม้ว่าทั้งคู่จะผันตัวเป็นคุณแม่ และยังมีครอบครัวเป็นของตัวเองกันไปแล้ว สองสาวก็ไม่เคยลืม และมีเวลามาแชร์ความสุขตามประสาฝาแฝดสายสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิม แถมกลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่แสนอบอุ่นอีกด้วย